กรมบังคับคดีเร่งแก้ปัญหาหนี้กยศเพื่อช่วยลูกหนี้ ว่าด้วยเรื่องกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ มีวัตถุประสงค์ให้กู้ยืมเงินแก่นักเรียนหรือนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อเป็นค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาและค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ในการครองชีพระหว่างการศึกษา ข่าววันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมบังคับคดีเร่งแก้ปัญหาหนี้กยศ เพื่อช่วยลูกหนี้กยศ ได้มีโอกาสปรับโครงสร้างหนี้ในชั้นบังคับคดี รองอธิบดีกรมบังคับคดี โฆษกกรมบังคับคดีเปิดเผยว่าตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับภารกิจของกรมบังคับคดี เนื่องจากกองทุนเงินให้ กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาที่ได้บังคับคดีกับทรัพย์สินของลูกหนี้กยศ ซึ่งมีจำนวน สี่หมื่นหกพัน สี่ร้อยห้าสิบแปด คดี โดยกล่าวว่าทางกยศ ได้มีหนังสือถึงกรมบังคับคดีเพื่อที่จะให้งดขายทอดตลาดทรัพย์ในคดีกยศ ที่ได้ยึดทรัพย์ไว้ทุกคดีซึ่งกรมบังคับคดีเขาก็ได้กำหนดเรื่องการช่วยเหลือและให้โอกาสกับลูกหนี้กยศ เป็นเรื่องเร่งด่วน จึงแจ้งให้สำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศได้ดำเนินการให้เป็นไปทางแนวทางเดียวกัน โดยหากกยศ ได้แถลงงดการบังคับคดีโดยไม่ได้นำส่งหนังสือยินยอมของลูกหนี้ตามคำพิพากษาตลอดจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการบังคับคดีต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีให้เจ้าพนักงานบังคับคดีมีหมายแจ้งลูกหนี้ตามคำพิพากษา ตลอดจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการบังคับคดีมาให้ความยินยอมในการที่กยศ แถลงของดการบังคับคดีไว้ เพื่อให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ดังนั้นหากลูกหนี้กยศ ที่ได้รับหมายแจ้งจากเจ้าพนักงานบังคับคดีในการให้ความยินยอมในการงดบังคับคดีหรืองดขายทอดตลาด สามารถติดต่อสำนักงานบังคับคดีทุกแห่งทั่วประเทศ ในการให้ความยินยอมดังกล่าว ซึ่งท่านยังได้กล่าวว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างกรมบังคับคดีและกยศ เพื่อที่จะให้ลูกหนี้กยศ ได้มีโอกาสปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ และเป็นการ บรรเทาความเดือดร้อนในการถูกบังคับคดี ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่กำหนดให้การแก้หนี้กยศ เป็นหนึ่งในโครงการควิกวินของกระทรวงยุติธรรม ที่ได้ดำเนินการโดยเร่งด่วน ทั้งนี้กระทรวงยุติธรรมได้จัดตั้งคณะทำงาน เพื่อศึกษาและจัดทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ตามพระราชบัญญัติกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้บรรลุตามเจตนารมณ์ของกฎหมายดังกล่าว